ผมสอโทอาชญาครับ
อ่าไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันได้
โอ้เกือบเกือบเดือนได้ครับเนี่ย
ก็ซ้อมอยู่ที่
กับจัตุรัสครับเดลัก
ที่เดิมนะแล้วไฟต์นี้มีใครไปช่วยเป็นคู่เป้าสอนเรามั่ง
ครับ ก็มีกระดูกเหล็กมังกรเหล็กก็พมตักแล้วก็เพชรวินชัยครับ
ก็พวกในค่ายช่วยกันนะเนาะตอนนี้เราอายุ
ใช่ครับ ยี่สิบเจ็ดครับ
สูงเท่าไหร่ละ
ร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบเก้าหกสิบครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับปืนใหญ่เนาะ
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ไอ้นี่คือครั้งแรกเลย
ครั้งแรก
แล้วเราศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ก็ก็ก็เห็นน้องต่อยบ่อยอยู่ครับ
อ่าเขามวยสไตล์
ก็ มวยเดินสไตล์แบบว่าบูบูอย่างเงี้ย
อืมแล้ววันนี้มาเจอน้องเนี่ย วางเกมวางแผนให้ดี
ก็ต่อยตามเกมไปเรื่อย
อืมก็ต่อยตามสไตล์เราไปเนาะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขหุ้นไปเทียว
ครับ ใช่ครับ
ล่าสุดเราก็เพิ่งกลับมาต่อยเมื่อไฟต์ที่แล้วเอง
ใช่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
เป็นโชคครับ
เฟรมมากกว่านั้น
ก็ แพ้ครับ
แพ้คะแนนไปเพราะแหมเราเพิ่งกลับมาเนอะเราหายไปเท่าไหร่อ่ะปีปีกว่ามันก็ยังอืดอยู่
ครับแพ้คะแนนครับ ปีบ่าครับ ใช่ครับ
คิดว่าตอนนี้มาร่างกายนี้เข้าที่ยัง
ครับผม เอ่อออกร่างกายดีขึ้นแล้ว
อืมคิดว่าวันนี้มาเอาชนะได้ไหม
ได้ครับ
วันนั้นต่อยเวทร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
ร้อยยี่สิบเอ็ดก็เวทวันนี้เลย
เรียนนี้ร้อยร้อยยี่สิบสอง
วันนี้ร้อย ยี่สิบสองถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ครับไม่ครับขาดนิดนึงพอดี
หมอมาขาดเลยคือมาสบายเนาะ
ครับ ครับผม
ร่างกายไฟนี้เต็มร้อย
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ข้างในครับ
วันนี้พร้อมแจ้งเกิดนะ
แจ้งเกิดครับ
พร้อมเอาชนะกับใครด้วยไฟนี้คุมมากี่กิโลได้ประมาณ
ครับ ประมาณ สองโลครึ่งครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ของเราประมาณเท่าไหร่ละ
โอ้เยอะครับประมาณ
เป็นร้อยบวกเนาะ
ร้อยบวก
เราคนจังหวัด
นนท์ครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ก็วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ต่อตัวครับก็วันนี้ก็จะมาแจ้งเกิดให้ได้ครับ
อ่ะวันนี้ขอให้โชคดีนะขอบคุณครับ